ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหกทับหนึ่ง สามีและภริยาจะจัดการสินสมรสให้แตกต่างไปจากที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก ทั้งหมดหรือบางส่วนได้ ก็แต่เมื่อได้ทำสัญญาก่อนสมรสไว้ตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบห้า และมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบหก ในกรณีดังกล่าวนี้ การจัดการสินสมรสให้เป็นไปตามที่ระบุไว้ในสัญญาก่อนสมรส วรรคสอง ในกรณีที่สัญญาก่อนสมรสระบุการจัดการสินสมรสไว้แต่เพียงบางส่วนของมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก การจัดการสินสมรสนอกจากที่ระบุไว้ในสัญญาก่อนสมรสให้เป็นไปตามมาตรา หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก